อ่ะนอกจากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
ละครตอนนี้มียังมีไหมคะอแมนด้าคะ
คือตอนนี้ยังไม่มีที่กำลังถ่ายทำ แต่ว่ามีที่ถ่ายถ่ายเสร็จไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็กำลังรอ on อยู่ค่ะ ใช่ใช่
อ๋อเรื่องอะไรลูก
ยี่หว่าดาตังค่ะ ก็จะเป็นสาวใต้เหมาะกับเราอยู่ในป่า
ได้ อยู่ในป่า
นุ่งโจงกระเบนอะไรอย่างงี้เออ
อ๋อ
เล่นกับใครนะ
เล่นกับคุณพลนวัตค่ะเออช่วงนี้เขากำลังฮอตเลย
อ๋อได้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  น่าจะน่าจะ
แอคชั่นเยอะแอคชั่นเยอะมาก ในส่วนของผู้ชายเนาะ
อ่ะอันนี้น่าจะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ไม่แน่ใจเลยค่ะ น่าจะเป็นสักปลายปลายปีมั้งคะอันนี้ไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเลย
อันนี้ถ่ายทำไปถึงอันนี้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะรอ on
อืมรอออนอย่าง
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเคมีเคใจตอนร่วมงานกับพล
เดียว เคมีเคใจกับพล
คนเขาก็ตลกเขาก็น่ารักโกโก้เจอกันแรกๆเขาก็จะมีความแบบ
อ่า
อ่
นิ่งๆ
สุขุ
า
แต่พอ
มนิดนึง
นิดนึงแต่
อ่า
แต่พอนานๆไป
พอนานๆไปก็อ๋อเป็นคนอย่างนี้นี่เองอะไรอย่าง
ปล่อยของเห
ซึ่ง
งี้พอ
รอฮะ
เออซึ่งก็พอมาเจอผู้หญิงเรียบร้อยอย่างเราก็เลย
ใคร
ใช่เราเป็นคนเรียบร้อย
อ่าเป็นแบบ
เออก็เลย
เรียบร้อยพูดน้อยน่ารัก
หญิงสาวผู้ถูกกลั่นแกล้งในกองอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ เรานิ่งๆเงียบๆ
โดนโดนแกล้ง
<laughs> น่าเชื่อถือมากๆเลยอะค่ะในส่วนนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นคนเป็นคนโดนแกล้งหรือแกล้งเขาหรือว่าไม่แกล้ง
คนโดนแกล้งหรือแกล้งเขาเหรอ
เออ
ทีเนี้ยเรื่องเนี้ยมันมีเหมือนเราอ่ะเป็นชะนีคนเดียว
อ่า
เออ
อ่า
ในเรื่อง
อ๋ออยู่ท่ามกลางผู้ชาย
แล้วผู้ชายเยอะมาก
อ่า
แล้วเราเป็นคนแมนๆไง
อ่า
ก็แกล้งโดนแกล้งแกล้งกลับอะไรทำหมดเลยค่ะ ยิ่งอยู่ในป่าด้วยมันไม่มีอะไรทำเราก็แกล้งไปวันๆ
หมายถึงแกล้งแกล้งพระเอกหรือแกล้งคนอื่น
มันเป็น
<laughs> ทุกคน
เออแกล้งทุกคน
เกินเป็นสัญชาตญาณของเอาตัวรอดหรือเปล่าถูกไหม
อ่ะไม่แน่
เออ
เนาะ
ไม่อยากเป็นแบบฝ่ายถูกกระทำอะไรแบบนี้
เออ เออไม่อยากอ่อนแอ
เราไม่เคยถูกกระทำอยู่แล้ว
อ่า
เพราะเรากระทำเขา
<laughs> ใช่
เมื่อกี้บอกว่าใส่โจงกระเบนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงเออ character ในเรื่องเพราะเลยต้องใส่ใช่ไหมหรือ
character ในเรื่องต้องใส่แล้วก็มันเป็นยุคยุคนั้นด้วยค่ะ ที่เหมือนใส่โจงกระเบนอะไรอย่างเงี้ย
มันมันโอเคไหมพอเราแบบมันต้องใส่แล้วอยู่ในป่าแล้วต้อง
มันเออมันใส่แล้วมันแบบ
มันใส่แล้วมันโอเค แต่ทีเนี้ยค่ะ เหมือนเราเป็นลูกลูกของโจร
อ่
อ่า
เออในเรื่อง
า
ผู้หญิงคนอื่นในเรื่องเขาใส่โจงกระเบนเขาใส่เกาะอกกันอุ้ยสวยงาม
เราล่ะ
อแมนด้าใส่โจงกระเบนแล้วก็เสื้อยืดเสื้อแขนยาว
อ่า
สีดำ
ก็ร้อนนะสิ
ร้อนแล้วก็โอ้โหแมนมาก
อันอันนี้ อันนี้คือพีเรียดเหรอ
พีเรียดค่ะพีเรียดแต่น่ารักน่ารัก
เออเออ กลายเป็น กลาย
มันมี
รอดู
เป็นว่าเป็นแบบนางเอกหน้าฝรั่งใส่ชุดไทยแต่งชุดไทยอะไรแบบนี้
อุปสรรค อ่า
character ใหม่
ซึ่งเป็นยังไงบ้างสวยไหมออกมา
จกก็โจงกระเบนกับเสื้อแขนยาว แต่แขนยาวนะที่นี้มันไม่ได้ไม่ได้มีเครื่องไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ เป็นแบบเสื้อแขนยาวธรรมดาเลยอะ
ๆเราคิดว่าชุดมันไม่ค่อยตรงเรา
แต่ว่ามันน่ารักใช
อ่
แล้
่มัน
า
วแล้ว
น่ารักมันตรง
คำ
character
อ่า
คำพูดคำจาในเรื่องอ่ะ
แหล่งใต้ไหม
ดามันมันมันต้องยังไงอ่ะ
ต้องเป็นแบบไหนเอ่ย
แหล่งใต้หรือเปล่า
ย้อนยุค
คือตอนแรกที่ได้บทมาเราก็เป็นกังวลใจเหมือนกันว่าต้องแหลงใต้ไหม
อ่า
อ่า
เพราะว่าแรงไม่ชับเออ
อ่า ไม่ชอบตัว
แรงไม่ชับอ่า
เออ
แล้วมันแล้วมันแหลกไหม
ก็ ไม่ต้องแรงไม่ต้องแรงก็เลยแบบโอ๊ยโล่งอกไม่งั้นต้องสงสัยต้องกลับภูเก็ตให้เพื่อนสอนอีกทีหนึ่งเออ
อ่า อ่า
อืม
แล้วแสดงว่าเรื่องภาษาเรื่องการต้องนุ่งโจงกระเบนก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค
ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะสนุก
สนุกอ่า
ใช่
รอติดตามเนาะ
ใช่ก็ต้องแบบเหมือนแบบมันมี action ไงเราก็ action เรื่องแรกแล้วพลเขาเล่น action มาตลอดเขาก็เหมือนต้องสอนต้องทำอย่างนี้นะ
อ๋อหนังเรื่องแรกของอแมนด้าอย่าให้ถามอ่ะอ่ะโอเคค่ะพี่ทำงานให้
ค่ะ
พี อาร์ นิดนึง
โอเค
อ่า
อยากว่าเออวันนี้หนังเรื่องแรกของอแมนด้าเลย
ค่ะ
The Ho
วายในชีวิต
เออ
ในชีวิตเลย
ยังไงคะตื่นเต้นไหมพอเป็นเรื่องแรกของเรา
คือมันเป็นความฝันมาตลอดนะพอเราได้แบบเข้าวงการมาเล่นละครอ่ะเราก็อยากเล่นหนัง
เออ
แล้วก็คิดมาตลอดว่าเออตอนเด็กๆอะค่ะเคยดูแบบชัตเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคิดมาตลอดโอ๊ยอยากเล่นเป็นผีจังเลยอะไรอย่างงี้แล้วแล้วพอพอเขาติดต่อเรื่องนี้มาแล้วอ่านบทอะเรารู้สึกว่ามันเป็นหนังที่ มันครบรสมันครบรสมันเหมือนแบบมันมีอย่างที่บอกไปค่ะมันมีแอคชั่นแฟนตาซีแล้วก็เป็น thriller ด้วยซึ่ง thriller เนี่ยเป็นอะไรที่ด้าชอบเปิดหาหนังแบบนี้ดูอยู่แล้วชอบแบบให้ตัวเอง ลุ้นระทึกเล่นๆอยู่บ้านอะไรอย่างงี้เออให้แบบกลัวเล่นๆแล้วก็เรื่องนี้มันด้าคิดว่ามันมีความซับซ้อนด้วย character ด้วยค่ะ
อืม
คือมันเป็นบทที่ท้าทายแล้วเราก็รู้สึกว่าชอบเราอยากเล่นค่ะ
อ่า เรา
แสดงว่าตอนที่เขาติดต่อไปนี่คือแบบไม่ลังเลเลย
เป็นอ่านคืออ่านแค่เรื่องย่อเรา
อยากเล่นละ
ก็รู้สึกว่าแบบ อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่ออ่ะมันจะเป็นยังไงอยากอ่านบทแบบทั้งหมดเลยก็
อ่า
ทำไมทำไม
เลยเออไม่ลังเล
ที่ได้เล่น
ใช่
บทบทบทที่เราได้รับมันยากไหมถ้าสำหรับด้า
เออ
เออ
คือคือตอนตอนแรกก็ว่าเออมันโอเค
เออ
แต่พอได้บทมาทั้งหมดแล้วมานั่งอ่านคือแบบหู
เออ เอ
<laughs> ซับซ้อนอยู่นะแม่ก็ต้องทำการบ้านเยอะอยู่ก็ท้าทายอยู่
อ
ต้องซับซ้อนในแง่ของเรื่องราวหรืออะไรคะหรือการแสดง
ค่ะ ทั้งเรื่องราวทั้งตัวละครทั้งความสัมพันธ์คือทุกอย่างมันแบบ
อืม
มันซับซ้อนไปหมดเลย
เซ็กซี่ love scene จ๋าเลยไหมคะแมนด้าเซ็กซี่กับ
อะไรนะคะ
love scene นี่สุดยอดเลยไหม
ก็ต้องไปตามดูค่ะแต่จริงๆเราเป็นคนเรียบร้อย
เอ เออ
เอ อไม่เพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆเวหนังกับเวละครมันจะเล่นไม่เหมือนกัน
เอาจริงเหรอคะ
ใช่มันจะมีความต่างกันอยู่เราต้อง
เออ มันจะต่างกันนิดนึง
เออ
เตรียมตัวทำการบ้านยังไงเพิ่มเติมไหม
เออ
ทำการบ้านแน่นอนค่ะก็ก็มีมีไปเวิร์กช็อปแล้วก็เดี๋ยวมีเวิร์กช็อปกับนักแสดงท่านอื่นด้วยค่ะแล้วก็ มีมีเขาก็พูดให้ฟังแล้วว่าการถ่ายทำมันไม่เหมือนกันนะ อ่าแล้วก็ยังไงล่ะคะเออ
เออถือว่าเราเป็นถือว่าตอนนี้แมนด้าเป็นทั้งนางเอกมีทั้งเพลงมีทั้งภาพยนตร์มีทั้งมงกุฎ
แต่
ครบหมดแล้ว
เออ
เออเหลืออะไรไหมคะแมนด้า
นักข่าวยังไม่ได้
เอออยาก
ลาลาลาเล่ลาเล่
ซ้อมเลยไหมซ้อมเลยซ้อม
เป็น
เอาลาออกพอดีเลย
เลย
คนนี้เขากำลังจะลาออก
เอออ๋อ
ลาออก
จริงเหรอคะอา
จ้า
ลองซ้อมสัมภาษณ์เมื่อเช้ากินอะไรมาคะ
เออนี่เนี่ยก็
เอาอีกเอาอีก เอาอีก
<laughs>
โอเคอะ
อ่ะ
รอติดตามเนาะผลงานหนังเรื่องแรกในชีวิต
เราติดตามค่ะ เรื่องแรกในชีวิต
อ่า
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งในแวดวงนางงาม
หาย
ค่ะ
ที่ผ่านมาได้ติดตามข่าวบ้างไหมคะเรื่องเพื่อนเพื่อนนางงามมาพูดถึงเรื่องเงินค่ารางวัลยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออค่ายเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
พอพูดถึงเรื่องนางงามบางทีก็อยากจะถ
แต่เวทีเอ็มยูทีอ่ะ
ถามกลับไปเลยว่าเรื่องไหนเยอะเหลือเกินช่วงเนี้ย
เออซูริซูริเรื่องซูริ
อา พี่ซูค่ะ
ทีมเดียวกันทีมภูเก็ตด้วยอแมนด้ายังไงบ้างคะได้ตามข่าว
ค่ะ ก็ติดตามบ้างค่ะ ใช่ ๆ
ได้มีการ direct ไปคุยกับซูริไหม
ก็มีคุยบ้างค่ะ ก็คือเราก็รู้จักกับพี่ซูมาตั้งแต่อยู่ภูเก็ตเนาะ
อ่า
ควงกระทาด้วยกันอยู่เลยตอน สิบสามสิบสี่ กีฬาจังหวัด เอ่อ <chuckles> ก็ทักไปถามว่าโอเคหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้กำลังใจ
เราตอนที่เราทราบข่าวค่ะเรารู้สึกไงบ้างเราเซอร์ไพรส์เราตกใจเราแปลกใจหรือว่ามันเป็นความรู้สึกแบบไหนเอ่ย
ก็ไม่ ไม่ ไม่คิดว่าแบบเรื่องราวมันจะ ว้าว ใหญ่โตอะไรขนาดนี้ แต่ก็ เออ ก็เหมือนให้กำลังใจอะค่ะ อืม
ตอนทักไปให้กำลังใจซูริว่าไงบ้างคะได้อธิบายอะไรกับเราไหมได้เล่าอะไรให้เราฟังไหม
ก็ได้เล่าเหมือนที่ ที่ ก็ที่อยู่เห็นตามข่าวค่ะ เออ ที่พี่ซูลง Story นั่นแหละ
แล้ว
แต่ทีนี้มันมีคนไปย้อนคลิปอแมนด้าตอนที่เคยตกเป็นอักษรย่อเรื่องน้อยอะไรเงี้ยที่เรายังไม่เคยได้รับเงินเออคนเอามาทัวร์กันว่าสรุปแล้วเนี่ยที่อแมนด้าให้มาสัมภาษณ์คราวนั้นมันยังไงกันแน่
อือฮึ อา คือ <laughs> เอาอย่างงี้ดีกว่า ด้าถือว่า คือด้าเนี่ยจบกับ ที พี เอ็น ด้วยดีเนาะ ก็อยากจะให้จบแค่นั้น แล้วก็คือตอนนี้ทุกอย่างมัน มันเคลียร์หมดแล้ว แล้วก็อยากจะ เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายมากกว่า เพราะว่าประสบการณ์ของแต่ละคนน่ะค่ะ มันไม่เหมือนกัน
แต่แต่
ประสบการณ์ในแง่ไหนเอ่ย
ใน ในทุกแง่เลย เหมือนแบบ ถ้ามีเพื่อนกันอยู่ สาม คน อย่างเงี้ย แต่ละคนประ ส ความสัมพันธ์มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นประสบการณ์ในแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ
หรือสิ่งที่เจอรวมถึงสิ่งที่เจอด้วยอะไรอย่างงี้เปล่า
ด้วยค่ะ แต่ว่าตอนที่อยู่ก็คือแฮปปีกับทุกอย่าง แล้วก็ ก็จบกันด้วยดี ก็อยากจะแค่นั้น
แต่ ของ ของด้าคือไม่มีอะไรที่ค้างคา
ไม่มีค่ะไม่มีค้างคาแน่นอนค่ะใช่
แล้วเคลียร์เคลียร์ทุกเรื่อง
ใช่ เพราะว่าสัญญาหมดไปหลาย
ของ
หลายปีแล้วนะ
อ่า
อืม สอง ปีแล้ว
ก็คือเรื่องเรื่องรางวัลของด้าด้าได้ครบแล้วใช่ไหมคะ
ได้ครบค่ะ
อืมแล้วพอมีมีเหตุการณ์ของซูริเกิดขึ้นนะคะมันก็โดนย้อนกลับไปเรื่องของเราว่าเอ๊ะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วเกิดเรื่อง
อื
เออ
เดิมๆซ้ำๆอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ม
เกี่ยวกับเงิน
เรามองเออเรามองเรื่องนี้ยังไงบ้างเรื่องเงินทอง
เงินทองมันไม่เข้าใครออกใครอยู่แล้วแหละ เออ
<laughs> มันมันต้องให้มันต้องให้กำลังใจกันไหม
ยังไงลูก แต่แต่
ใช่ ก็แค่นั้นค่ะ
แต่เราถ้าเรามองในแง่ของแบบเป็นกองประกวดอะค่ะสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบหรือสิ่งที่เขาต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมองอแมนด้ามองว่าแบบต้องยังไงอะคะ
ในเรื่องกองประกวด ใช่ไหมคะมันไม่
ใช่
มันไม่ใช่เกี่ยวกับว่าแค่องค์กรการประกวดหรอก แต่ว่าทุก ทุกบริษัท ทุกสำนักงานอะ คน ท คนทำงานก็ ก็ควรที่จะได้ในสิ่ง เขาเรียกว่าอะไร สิ่งตอบแทนเนาะ ก็เป็นเงินเดือน อะไรอย่างงี้ไป มันก็ ให้ไปแล้วก็ได้กลับมา มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใน ในสังคมของการทำงานค่ะ
เราเรามองไหมว่าข่าวแบบเนี้ยค่ะมันมันมีผลกระทบกับวงการนางงามเหมือนกันนะ
อืม
คนอาจจะมองไม่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะพอมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันก็กระทบวงรวม
ใช่ อือหือ
ก็ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นวงรวม คือจริงๆมันไม่ใช่แค่วงการนางงามหรอก มันก็มีปัญหาทุกวงการนั่นแหละ อืม แต่แค่ว่ามันจะมีข่าวออกมาไหมอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ ก็
ค่ะแมนด้าล่าสุดเหมือนกันเมื่อคืนนี้แม่เอ็มแม่เอ็มแม่ของอแมนด้าเหมือนกันออกมาไลฟ์สดแล้วก็เคลียร์ทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้มันก็ไปเกี่ยวกับเรื่องเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่จะขึ้น final อะไรอย่างเงี้ยมีดราม่าด้วยคนก็พ่วงไปถึงว่าอุ๊ยแล้วคราวหน้าล่ะอะไรอย่างเงี้ยคนก็สงสัยว่าเราซื้อมงกุฎ
ค่ะ อีกแล้วอะซื้อมงกุฎเนี่ยคะ คือช่วงตอนนั้นนะคะแม่เอ็มไม่ได้เหมือน เหมือนส่งด้าร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนตอนนั้นอะทีมภูเก็ตก็คือทีมที่อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเนาะแล้วก็เหมือนมีแม่เอ็มคนเดียวที่อยู่กรุงเทพแม่เอ็มก็เลยเหมือนแบบคอยรับคอยส่งแต่งหน้าให้แต่แม่แม่เอ็มไม่ได้เข้าไปอยู่ในกองแล้วก็คือไอ้ข่าวซื้อมงอะมัน
นานแล้วเออ
มันเออคือทุกคนมันมันทำให้น้อยใจเหมือนกันนะเพราะว่าการประกวดในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยด้าเต็มที่มากพูดได้ว่าแบบทุ่มสุดตัวเลยเพราะฉะนั้นอย่ามาอย่ามาบอกว่าซื้อมงถ้าไม่มีหลักฐานเพราะว่าไม่ได้ซื้อค่ะ
เออได้
แต่
เออเราแบบเราสู้ตายเราเดินขาตึงเปรี้ยคือแบบ
แต่ว่า
เอ
เรา เออ
ได้มาด้วยความสามารถ
ความสามารถร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เออ
เราแบบเต็มที่มากเราไม่ได้หลับได้นอนเลยนะ
แต่ แต่แต่เรางงไหมในปีที่เราได้มันก็ไม่ได้ค้านสายตาแต่ทำไมมีข่าวซื้อมงออกมา
เอองง
คือคือเข้าใจค่ะเพราะว่าด้วยด้วยวงการนี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันเนาะซึ่งบางทีเราเชียร์คนนึงเขาอาจจะไม่ได้แล้ว
อ๋อ
คือเราก็รักลูกสาวของเรามากอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งมันปกติมันมันเหมือนจะมีข่าวแบบนี้มาทุกปีนั่นแหละอืมมันไม่ใช่แค่ปีด้าปีเดียว
เราเป็นไงบ้างนอยไหมเวลาโดนอะไรแบบเนี้ยแอบเซ็งไหม
คือจะบอกว่าเซ็งไหมมันแล้วแต่ช่วงมากกว่าเหมือนช่วงแรกที่ได้มงเราก็รู้สึกเซ็งเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแต่เราพยายามมากเลยนะเราทำเต็มที่แล้วพอผ่านไปเราก็รู้สึกว่าเออไม่ช่างมันเถอะเนี่ยพอมันเป็นข่าวอีกทีก็รู้สึกว่าอีกแล้วเหรอเออ
อ่า เออ แล้วเหมือน
อีกแล้วเหรอ
แล้วเหมือนเมื่อวานแม่เอ็มเขามีพูดด้วยว่ามีการแบบการได้รับอภิสิทธิ์ในกองอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างนางงามแต่ละคนไม่เท่ากันในปีด้าด้าเคยเจอไหม
อ่า สำหรับตัวด้าเองไม่เคยเจอค่ะเพราะว่าปีนั้นแบบมีแต่คนจึ้ง
ตัวเต็งจ๋าเนาะ
มีแต่คนจึ้งๆอ่ะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสกับว่าแบบอะไรเลยเราแค่แบบเฮ้ยเราจะตื่นมาทำยังไงดีเพราะว่าตื่นมาแล้วแบบโอ้โหสวยหมดเลยอ่ะหันไปก็อุ้ยวีนาวันนี้จึ้งมากหันไปโอ้ยแพรว
เอ๊ะ
เออแต่แต่แต่ในมุมเราเรามองยังไงเรื่องการ
เออ
treat แบบแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
คือเรื่องการ treat แต่ละคนถ้ามันเป็นการแข่งขันแบบนี้ค่ะแน่นอนว่าเราจะต้อง treat ทุกคนให้เท่าเทียมกันเราไม่ควร favor ใครเหมือนแบบให้ความสนใจใครเป็นพิเศษ เพราะว่ามันอาจจะทำให้นางงามคนอื่น ๆ ที่ไม่ได้การถูกการกระทำนั้นนะเขารู้สึกนอยได้ มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าแบบ เอ้ยทำไมเราถึงไม่ได้ความสนใจแบบนั้นบ้างล่ะ แล้วพอมันมีความนอยมันก็เหมือนแบบทำได้ไม่เต็มที่เนาะ เพราะฉะนั้นการแข่งขันด้าคิดว่ายังไงมันก็ควร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าเทียมกันค่ะ
ก็
ใช่ไม่ควรมีอันนี้ไม่ควรมีอยู่แล้ว
อ่ะเขาตอบแบบมงลงอีกรอบ
มันน่าเกลียด
เออ
นะคะโอเค
เออ
วงลงแล้วตอนเนี้ยเออ
มงลงแล้วนะโอเคไหม
ด้าด้าอัปเดตนิดนึงขอเวทีซูป้าสักนิดนึงค่ะเป็นไง
เออยังไง
ค่ะ
บ้างคะ
ล่ะคุณป้า
ซูป้าเป็นไงบ้าง
โอเคค่ะ รอตอนนี้ก็เหมือนแบบอยู่ในขั้นตอนต่าง ๆ เดี๋ยวรอประกาศทางทางเพจดีกว่า
อืมกับเรื่องเพื่อนสาวเราที่จะลง เอ็ม ยู ที ปีนี้
ค่ะ
แพล
แล้วก็คือมันมี
แพรว
วแพลว
ตำแหน่งควบว่าเป็นผู้จัดการกองด้วย
แล้ว เออ
คือ คือตอนตอนแรกเนี่ย แพรวไม่เหมือนไม่ได้จะลงเอ่อ Miss Universe ใช่ไหมคะ
อ่า
ก็เลยมาทำ Supra เพราะว่าเหมือนเขาเขาก็เคยไปประกวด Supra เขาก็เหมือนแบบมีใจอะไรอย่างงี้ แต่พอเขาตัดสินใจแล้วว่า เอ้ย อยากไปประกวด Miss Universe Thailand เราก็โหเป็นกำลังใจเพื่อนเต็มที่อยู่แล้วค่ะ ความฝันของเพื่อนเนอะเพราะว่าเราเองก็ประกวดกับแพรวมาในปี สองพันยี่สิบ เรารู้ว่านั่นก็เป็นความฝันของเขาเหมือนกัน เชื่อไหมคะวัน final ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ขึ้นรถทัวร์ไปด้วยกันยังแบบนั่งข้างแพรวนะสนิทกันมากนะ แล้วก็แบบยังนั่งร้องไห้กันอยู่เลยว่าเออสู้ๆนะเพื่อนเออก็เลย
แล้วอย่างนี้พอขาดกำลังเพื่อนเราที่จะมาช่วยดูแลในเรื่องของกองประกวด
ค่ะ
อันนี้คือเราจะยังไงต่อ
ต้องหาคนมาแทนหรือว่ายังไงหรือว่าก็คือ
เออมาจาก
อะไรนะคะ
ไม่ไม่จะหาใครมาแทนอะไร
เออ
ต้องหา
อย่างงี้
อ๋อ
คนมาแทนไหม
ไม่ต้อง
อยากมา
เออ
สนใจไม่ต้องสนใจ
เหรอคะเออ
จะจะไม่เป็นนักข่าวแล้วจะเข้าละ
อ่าสนใจไหมคะ
อ่ะ
เออนี่ล่ะ
เออ เอ่อมีพี่พลฟ้าอยู่ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ก็คือคิดว่าคนเดียวก็น่าจะ
ได้ได้
เอาอยู่
ไหวใช่ไหมเอาอยู่
ใช่
อืมเราก็
อันนี้เราได้มีการให้กำลังใจแพลวไงบ้างเพราะว่าแน่นอนแหละมันเปลี่ยนการถือลิขสิทธิ์เนาะของ เอ็น ดี รูปแบบมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้าง เราได้มีการคุยกับเพื่อน
ค่ะ
เทรนแน่
ไงบ้าง
ก็ก็มีคุยบ้างค่ะ ก็บอกก็เป็นกำกำลังใจให้นั่นแหละ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตการแข่งขันมันจะมีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่เนาะอันนี้เขาเพิ่งเริ่มเอง
อ่า
ใช่ใช่ก็ก็เป็นกำลังใจให้คอยคอย support อยู่แล้วค่ะเออเพื่อนรัก
แพลวเขายังไงบ้างเขาแบบบอกไหมว่าเดี๋ยวเอามงมาฝากนะอะไรเงี้ยมีบ้างไหมกับเพื่อน
ทำให้เต็มที่ค่ะเอามงมาให้ได้
ได้ช่วยเพื่อนกดตะกร้าหรือเปล่า
เดี๋ยวไปช่วยนะ
ปิดยอดปิดยอด
เพื่อนดูแล้วเพื่อนดูแล้ว
โอเคไหม
โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่
โอเคค่ะ
มาถามด้าทุกวงการ
ะ
บา
เวอร์เดี๋ยว
เลือกได้เลือกได้
ละคร
เรื่องด้าคนเดียวรันทุกวงการ
เนี่ย อแมนด้าก็อยู่เฉยๆ นิ่งๆของด้า
เออ